ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระ พิมพ์วัดระฆังนะครับ สร้างในยุคต้นนะครับเป็นพระ พิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์นี้ก็ในยุคสมัยนั้นเขาเรียกว่า พระเป็นพระพิมพ์ พระประธานนะครับเพราะว่า หัวเข่าท่านนะครับพูดภาษาเราครับสูงนะครับสูงเหมือนเรือสำเภานะครับนะครับ พระพิมพ์ประธาน ช่างหลวงในยุคนั้นที่เขาเขียนบันทึกไว้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ สวยๆแบบนี้นะครับจะเป็นหลวงศิษย์นะครับหลวงศิษย์เป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวาย ให้หลวงปู่นะครับเป็นพระพิมพ์ที่สวยสวยมากครับ นะครับพระนี้ก็มี หลายๆท่านนะครับที่มีชื่อเสียงที่ได้ครอบครองอยู่นะครับ ก็มีราคาค้างงวดที่เขาตั้งกัน หลายล้านนะครับหลายล้านนะครับ เป็นพระที่สวยพระนี้ผมเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับพระนี้ก็ได้ไปผ่านประกวดมานะครับไปประกวดมาได้ที่หนึ่งนะครับ ของสถาบันพระเครื่องไทยสุรพลไม้สักนะครับ สุรพลสารไม้สักนะครับ ไปประกวดมานะครับก็ได้ที่หนึ่งนะครับได้ถ้วยรางวัลมาครับ สวยนะครับพระนี้ก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับ พระพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกพระพิมพ์ ยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับสร้าง2390แก่ปูนครับ นะครับ2390นะครับ2390เป็นพิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์ เป็นผู้แกะแม่พิมพ์นะครับในช่วงนั้นเป็นช่างหลวงนะครับ เขาบอกว่าเป็นช่างหลวงนะครับช่างหลวง เป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับสวยครับ สวยมากครับดูครับ แล้วก็พระพักตร์ท่านนะครับ ใหญ่นะครับกลมใหญ่นะครับ ถ้าจะเรียกกันก็อู่ทองได้ครับเพราะว่าพระพักตร์ใหญ่นะครับหน้าใบใหญ่หน้าใหญ่ แล้วจะเรียกกันครับ พิมพ์อู่ทองพิมพ์พระประธาน นะครับเกศจรดนะครับไม่ใช่เกศจรด เกศจรดซุ้มนะครับ พระพิมพ์นี้มีเยอะนะครับมีเยอะมีครับ มีเยอะครับมีกัน สร้างกันแล้วก็มีหลาย สร้างกันหลายวาระนับหลายเนื้อนะครับ แต่พิมพ์แบบนี้ก็มีหลายเนื้อหลายสีนะครับ มี สีดำ สีขาวอมเขียวขาวอมเทาขาวตุ่น ขาวอมเหลืองขาวดอกพิกุลแห้งขาวชากาแฟขาว แล้วขาวอมเหลืองแล้วก็สีมีหลายสีครับท่านสร้างนะครับพระชุดนี้สร้างกันเยอะนะครับสร้างกันเยอะ นะครับแล้วก็ เนื้อมวลสาร ก็ มีหลายแบบนะครับ ที่ มีหลาย วรรณะผิวพรรณของท่านก็มีหลายแบบนะครับถ้ามี อย่างผม มีพิพิธภัณฑ์ผมมีของพวกนี้ผมก็สามารถแยกได้เพราะเรามีของนะครับ เดี๋ยวค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆครับผมจะพยายามเอาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับและจะขยายด้วยกล้อง 1,600 เล็กให้ FC ทุกท่านได้ประดับรับชมเทียบเคียงเผื่อท่านไปเจอที่ไหนจะได้คว้าเอาเข้ามาบูชาครับเอาไปบูชามาครับคือบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับภาพแบบนี้มีนะครับ บางท่านก็ไม่รู้นะครับบางท่านก็รู้นะครับบางท่านก็มีที่บ้านบางท่านก็ เคยเห็นแต่ไม่เอามานะครับทำไมพระ เป็นแบบนี้นะครับ บางท่านก็มีบุญวาสนาก็ได้ครอบครองได้มาถูกบูชามาถูกบางท่านอันไหนมีบุญวาสนาแต่มีเงินเยอะก็ได้บูชามาแพงๆนะครับไม่เหมือนกันครับแล้วแต่บุญวาสนา พระของปู่นี้ ท่านบอกว่า มีเจ้าของทุกคนนะครับมีเจ้าของทุกคนนะครับ พระท่านนี้ ถ้าบุคคลใดหมั่นเพียรราธนาศีลสวดมนต์สวดคาถาชินบัญชรหรือมีใจจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์นะครับถ้าเป็นคนรู้คุณนะครับก็ จะได้ของครอบครองของท่านนะครับแล้วก็ ของท่านนั้นจะมาเองนะครับมาเองครับนะครับ เนี่ยถ้าผู้ใดอยากได้ครับแบบนี้ครับก็มาครับมาช่วยผมสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้กำลังไอ เทพื้นปูน ขาดอยู่17คันนะครับ เทพื้นปูนแล้วก็ กระเบื้องตีฝ้าค่าแรงครับนะครับ ใครจะเข้ามาครับเบอร์โทรได้ครับ 064-9599559 นะครับ กระเบื้องปูพื้นนะครับแล้วก็ ฝ้าค่าแรงฝ้าแล้วก็ เทพื้นปูนรอบนะครับตอนนี้ช่วงนี้ติดฝนก็เลยเทไม่ได้ครับเนี่ย อีกไม่นานในฝนคงจะหยุดแล้วนะครับก็จะได้เทแล้วใครอยากมีบุญวาสนามาร่วมผมสร้างก็ เอามาครับมาแบ่งปันครับมาสร้างจุดไหนก็เอาไปเลยครับนะครับแต่ห้ามโทรมาซื้อนะครับที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับถ้าต้องโทรมาว่าผมจะมาร่วมสร้างเทพื้นปูนปูกระเบื้องให้ ค่าแรงค่าช่างก็ว่ามาครับนะครับก็มาจ่ายค่าช่างเลยครับ มาจ่ายกับ หรือถ้าทำเองได้สร้างเองได้ซื้อเองได้ก็มาทำเองนะครับ ผมแบ่งปันให้ครับที่นี่ครับ ที่นี่ไม่ยึดติดนะครับส่วนหนึ่งก็เอา ไว้สร้างพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าโบราณให้คนเกิดใหม่รู้ในเรียนรู้ศึกษาอีกส่วนหนึ่งก็ ผมแบ่งไว้ครับไว้สร้างโบสถ์อุโบสถวัดวารามนะครับอีกส่วนหนึ่งผมก็เอาไว้ นี่ครับแบ่งปันที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไว้กินไว้ใช้ครับค่าน้ำค่าไฟ นี่ครับ ครับ สร้างใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวลองเข้าไปอยู่ใน YouTube ผมนะครับคลิปที่ผ่านมาแล้วผม ตอนท้ายคลิปนะครับผมสร้างถึงไหนแล้วครับ ลองดูความคืบหน้าของผมนะครับ อันนี้สำหรับคนมีบุญวาสนานะครับ เพราะที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับต้องบอกไว้ก่อน อย่าโทรมาซื้อนะครับ <laughs> ถ้าโทรมาผมจะปูนเข้าไปให้กี่10 คัน5 คัน15 คัน20 คันก็มาครับปูน นะครับผมจะเอากระเบื้องมาปูพื้น ประมาณ500 กล่อง 1,000 กล่องก็ว่ามานะครับ ผมจะเอาฝ้ามาจากค่าแรงเขาฝ้าแต่ บอกเอามาเข้ามานะครับ แต่ว่าจะมาซื้อไม่ต้องนะครับต้องเอาของมาแลกถึงจะได้ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับมีหลายสีครับมีสวยๆ สีขาวอมเขียวตะไคร่ก็ยังมีครับสวยครับนี่ครับ ดูความเก่าครับอุ้ยนี่หลังนี่ด้วยครับนี่หลังอะไรนะครับ หลังกับหมากครับ อันนี้หลังกับหมากครับที่ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ ประกวดผมเอาพระผมเข้าไปประกวดได้ที่หนึ่งตลอดนะครับเพราะว่าพระผมไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เพราะพระนี่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เตรียมเข้าพิพิธภัณฑ์ครับเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าเผยแผ่โฆษณาเผยแผ่ให้ปู่สมเด็จพระยันโตพงศรีสิริคังนะครับ เล่าเรื่องของท่านทั้งหมดแล้วมีภาพเก่าโบราณของเก่าของท่านเป็นพระของท่านสร้างในยุคไหนยุคไหนนะครับ ให้คนมาเรียนรู้ศึกษานะครับ ดูครับ ดูสวยไหมครับสวยครับ องค์นี้สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ สวยมีสวยกว่านี้เยอะครับมีสวยเยอะมีสวยแบบเนียนสวยนะครับมีสวยแบบ สวยศิลปะพุทธศิลป์ของท่านสวยแบบเก่าโบราณนะครับ คือสวยคนละอย่างเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยครับ ดูครับดูพระเกศท่านนะครับสวย พระเกศปลายแหลมพวกนี้ก็มีครับแหลมปิดก็มีนะครับ พระเกศแหลมแหลมก็มีนะครับแหลมเป็ดเลยนะครับแบบปลายแหลมเข็มก็มีนะครับ พระเกศสะบัดก็มีนะครับเราจะลงเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็จะมีลงไปดูเรื่อยติดตามครับใครมาติดตามช่องของผมนี่ครับก็คือ จะได้ดูเห็นของชัดๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบผมพูดก็ปิดเสียงผมนะครับ แต่คนไหนเข้ามาดูก็เข้ามาดูแบบเพื่อให้เพลิดเพลินนะครับ ให้ดูแบบเพลิดเพลินนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนไปดูช่องอื่นนะครับเพราะที่นี้ไม่ใช่ ไลฟ์สดพระขายไม่ได้ขายพระนะครับ ที่ว่าบอกว่าคนมาร่วมสร้างนะคือสำหรับคนมีบุญวาสนาครับคนที่อยากได้คนที่มั่นใจนะครับเพราะเราไม่มีการซื้อขายที่นี่ครับ นะครับ สวยไหมครับเนี่ยคือความเก่าเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ว่าพระ ข้างในเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้เราก็ดูได้แค่นี้แหละครับเพราะว่า เราดูเต็มภาพรวมนะครับ เราจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ พระไม่เคยผ่านการใช้นะครับ แล้วจะแอนนะครับ เนี่ยจะแอนนะครับพระจะแอน ดูด้านหลังครับ นี่ครับ รอยหดเหี่ยวไว้หมดแล้วครับ หดเหี่ยวแห้งเลยครับดูครับความเหี่ยว ดูสังเกตเส้นนะครับเส้นเขาจะไม่ตรงหรอกครับเขาจะเหี่ยวหดแห้งธรรมชาติ เหี่ยวไม่มีตรงครับถ้าตรงคือของเก๊นะครับของทำขึ้นมาใหม่นะครับ ดูเหี่ยวหดแห้งนะครับดูครับธรรมชาติครับ ครับ เนี่ยคือธรรมชาติความก่อน ความเก่า นี่ครับข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวครับอยู่ครบครับ คาบเกสร108ไงครับ คาบน้ำอ้อยเคี่ยวเกสรนะครับ มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวคาบเกสร นะครับผสมกันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับดูผ้าเขาก่อนเหี่ยวหดแห้งนะครับธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 6,600 แล้วให้ดูว่าข้างในมีมวลสารอะไรบ้างนะครับ ครับนี่ลงขยายด้วยกล้อง 1,600x ให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือพระพักตร์ใบหน้าท่านนะครับ ดูเราขยายให้ดูนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้างครับ มีแคลไซต์นะครับ มีคราบน้ำอ้อยเคี่ยว มีขาวๆอะไรเลื่อมๆนะครับ แร่โรเดียมครับเห็นไหมครับ ทำไม นี่ครับ แล้วก็คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ลูกแคลไซต์ครับวิ่ง นี่เนื้อผ้าครับเป็นแบบนี้ครับ เนื้อผ้าจะเหมือน จะหนุบนุ่มครับเนี่ยนุ่มครับไหมครับ ครับนุ่มเหมือน นมแข็งครับ ดูครับ ดูคราบ เนี่ยครับ พระมีรอยลานรอยร้าวก็จะมีแคลไซต์นะครับซึมเข้าไปครับ เนี่ย พวกนี้ลักนะครับ ขาวอมเหลืองนะครับ มีลักนะครับ มีใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ลักครับอันนี้คือ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวกับมี ว่านเกสรครับ ผงว่านเกสร ดูพระนะครับ พระเขามีเหี่ยวหด แห้งเหี่ยวด้วย ผงเกสรนะครับเกสรนะครับแล้วก็เหี่ยวหดแห้งนะครับ แล้วก็มีหลุมมีบ่อมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันไหมครับ นะครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับมีแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับ หรือมีเม็ดเทาครับเม็ดเทาไหมครับ มีเม็ดเทานะครับคือพายุต้นจะเป็นอย่างนี้ครับ มีเม็ดเทามีผงพุทธคุณทั้ง5นะครับแล้วจะมีเหล็กไหลผงไผ่ดำเยอะนะครับ เนี่ยพวกนี้เศษๆในเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ แล้วก็มี นี่ครับดูความธรรมชาติครับดูครับ เนี่ยเขาจะธรรมชาติเนี่ยมีรอยลายรอยร้าวธรรมชาติครับ นี่คือพายุต้นครับ2390นะครับ สวยครับ พระนี้เป็นช่างหลวงนะครับช่างหลวงช่างสิบหมู่ ช่างหลวงได้เข้ามากันแล้วครับเข้ามาทำแล้วครับ มาแกะแม่พิมพ์ถวายแล้วนะครับ พระที่ได้ออกมาสวยครับ จุดนี้เป็นยุคของหลวงศิษย์นะครับหลวงศิษย์ สวยครับดู พุทธคุณแรงครับสวยมากครับ มีผงพุทธคุณทั้ง5ด้วยครับ ผงปัทมังพุทธสิงเหผงมหาราชนะครับ แล้วก็ผง เกสรนะครับ108นะครับ มี กล้วยไอบีเนื้อกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้าน้ำผึ้ง นะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ แล้วก็มี เกสรดอกบัวทั้ง5เลยครับเนี่ย แล้วก็มี แร่นะครับ แล้วก็มี เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ ผงทุกคนทั้ง5สีขาวๆครับ นี่ แล้วก็มีครับดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับพวกนี้ ดินเจ็ดป่า นี่ครับ แล้วก็มีแร่อัญมณีนะครับนี่รัตนะนะครับอันนี้เป็นรัตนะนะครับนี่คือพระพิมพ์ระฆังจะมีอย่างนี้ครับ นี่ครับนะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับ นี่ครับ จะสวยครับจะมีสีแบบนี้แล้วสีแดงส้มนะครับ สวยครับนี่คือพวกรัตนะ พวกอัญมณีพวกของศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับนี่ทั้งหมดเลยครับนี่เม็ดเม็ดเนี่ยใช่หมดเลยครับนะครับพอพูดปุ๊บเจอเลยครับนี่ครับ นี่ครับเจอแถวซ้ายงอกทับหมดแล้วครับ นะครับเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยครับนี่ครับ ส้มๆนี่ครับ ใช่หมดครับเนี่ยพวกนี้ใช่หมดเลย นะครับนี่คือพระพิมพ์ระฆังต้องมีนะครับ มีเล็กมีน้อยก็ต้องมีนะครับ พระยุคต้นจะเป็นอย่างนี้ครับจะมีพวกนี้นะ เดี๋ยวเราส่องหาตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่แหละส่องหานี้แล้วก็มาเจอแถวซ้ายนี่ครับเนี่ย รอยล้านรอยล้าวจะมีแถวซ้ายงอกนะครับ นี่ของเก่าโบราณนี่ครับ แร่แร่เอิร์ธไอแร่เนี่ยครับ โรเดียมครับทองคำขาวพวกนี้ครับ นี่ครับ พวกนี้ผงนะครับผงรัตนะผงพวกหยกอะไรพวกนี้ครับ อาจจะเป็นพวกหยกก็ได้พวกนี้ครับหยกพวกรัตนะใช่หมดเลยครับพอเราส่องไฟก็ไปสะท้อนวาบๆเลยครับ แบบแบบนะครับไหมครับแบบแบบ สีม่วงสีส้ม เนี่ยผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณทั้งห้าครับ นี่แหละครับเนี่ย โอ้อันนี้คือ ศิลาธิคุณครับ เม็ดศิลาธิคุณครับ องค์นี้เยอะครับเพราะพระยุคนี้จะเยอะพุทธคุณแรงนะครับ เม็ดศิลาธิคุณครับ สวยเนื้อขาวครับ ดูเม็ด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 นี่ครับปลูกแร่ครับเนี่ย เม็ดแร่วิเศษนะครับนี่แร่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับแร่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยครับ แร่ศักดิ์สิทธิ์ครับ เห็นไหมครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยทั้งนั้นเลย แต่มิดนิดเดียวนะครับเท่าปลายเข็มนะครับ คือเราขยายใหญ่ให้ดูครับ เนี่ยโผล่มาครับเนี่ยนี่ก็ใช่ โผล่มาหายใจครับเนี่ย นิดเดียวครับ เนี่ยจากแก้วไซงอกแล้วครับ เห็นไหมครับเบาวๆเลยครับ นี่ครับแคลไซต์งอกทับหมดแล้ว นะครับ รอยลานรอยล้าวครับเดี๋ยวพระเขาสวยครับ พระผิวนมเข่งนะครับเนี่ยนมเข่ง เรากินนมเข่งได้ใสนี้ครับนมเข่งครับ สวยครับ ผิวจะสวยครับผิวพระครับดู สวยครับ ดูครับเนื้อเกสรครับขาวอมเหลืองนะครับ เกสร108นะครับ ได้ขาวอมเหลือง เนี่ยสวยๆแบบนี้มีเยอะครับมีอยู่ในพิพิธภัณฑ์มีเยอะครับมีประมาณ หลายองค์ครับใครมีบุญวาสนาก็มาร่วม ครับ เอาแค่9คนครับไม่เอาเยอะนะครับ ผมที่สร้างพิพิธภัณฑ์ผมมานี่ผมไปฐานไว้ว่าให้คนเข้ามาช่วยสร้างชุดใหญ่ๆ9คนเองครับ9คนเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีผมก็ ไม่ได้ให้ครับไม่มีมาผมก็สร้างเอง นะครับ ครับดูแขวซ้ายครับ นี่ด้านหลังนะครับ เนื้อสวยครับดูด้านหลัง ท่านสวยมากครับ แขวซ้ายขึ้นครับ แขวซ้ายเม็ดศิลาที่คุณ นี่ดำๆพวกเหล็กไหลครับพวกนี้เหล็กไหล ดำๆพวกนี้เหล็กไหลครับ เยอะเลยครับ เม็ดเล็กเม็ดน้อยเยอะเลยครับนี่คือผงพุทธคุณนั่นนะครับพวกนี้ผงกายสิทธิ์ นี่ครับแดงๆส้มๆพวกนี้ครับ นี่ให้เราดูรวมๆเฉยๆนะครับ ดูทีเดียว2จุดเลยครับ นะครับ เม็ดศิลาธิคุณนะครับ เม็ดศิลาธิคุณแล้วก็ อันนี้ อาจจะเป็นข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับดำๆโอ้ไม่ใช่ครับเหล็กไหลพงไพดำครับ อันนี้เหล็กไหลพงไพดำ ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ